เผยผลทดสอบ OPPO Reno 10 Pro Plus บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่า OPPO Reno 10 Pro Plus จะใช้กล้องหลังที่มาพร้อมกับเลนส์ Periscope 64 ล้านพิกเซล ซูมได้สูงสุด 120 เท่า ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบ Geekbench เผยออกมาแล้วครับ โดย OPPO Reno 10 Pro Plus โมเดล PHU 110 ได้รับการทดสอบบน Geekbench ที่ยืนยันการใช้ชิปประมวลผลที่มี codename ว่า Arrow ซึ่งก็คือ Snapdragon 8 Gen 1 ความเร็ว 3.0 GHz ครับ ส่วนของ GPU จะใช้เป็น Adreno 730 ให้แรมจัดเต็มถึง 16 GB คาดว่า OPPO Reno 10 Pro Plus จะมีรุ่นเริ่มต้นที่มีแรม 12 GB ด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นของ OPPO Reno 10 Pro Plus จะรันบนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย ColorOS 13 โดยคะแนน Geekbench แบบ Single Core ทำได้ที่ 1,271 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 3,930 คะแนน คาดการณ์ว่า OPPO Reno 10 Pro Plus จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด 1.5K รองรับค่า refresh rate 120 Hz รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ให้กล้องหลัง 3 ตัว ที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลักเซนเซอร์ Sony IMX 890 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง Periscope ซูม 120 เท่า ความละเอียด 64 ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ